สนับสนุนโดยกระเป๋า Forjune กระเป๋าสายมูกึ่งแฟชั่น เรื่องเล่าก่อนนอน ภูมิใจเสนอ นั่งห้างฝึกพรานใหม่ ตอน วิถีนายพราน เมื่อปีพ.ศ. 2453 ในช่วงปลายรัชกาลที่ 5 พื้นที่ส่วนใหญ่จะเป็นป่าเขา ป่าที่นี่จะเป็นป่าดงดิบ เป็นป่าที่มีความชื้นสูง ต้นไม้ส่วนใหญ่ในป่าจะเป็นต้นสำรอง ต้นจันทร์ ต้นสอยดาว ต้นชะมวง ต้นกฤษณาและต้นกระวาน ที่หมู่บ้านป่าแห่งหนึ่ง ในเขตจังหวัดจันทบุรี ชาวบ้านส่วนใหญ่มีอาชีพหาของป่า และล่าสัตว์ป่าเป็นอาชีพหลัก ป่าในสมัยก่อนนั้น เป็นป่าที่ใช่ว่าใครจะไปผูกห้างล่าสัตว์อยู่ได้ง่ายๆ หากเป็นตอนกลางวันก็ไม่เท่าไหร่ แต่พอมืดค่ำแล้วนี่สิ อาถรรพ์และสิ่งลี้ลับต่างๆ จะเป็นสิ่งที่อยู่คู่ป่า หากคิดจะเป็นนายพราน ก็ต้องไปเรียนวิชาอาคมมาก่อน จะมากจะน้อยก็ขอให้มี เพราะมีพรานที่สังเวยชีวิตให้ป่า ในแต่ละปีก็ไม่ใช่น้อย นอกจากวิชาอาคมที่จะต้องมีติดตัวแล้ว สิ่งที่สำคัญยิ่งกว่า นั่นก็คือกฎของป่า เพราะหากปล่อยปละละเลยไม่ปฏิบัติตามแม้แต่เพียงข้อเดียว อาถรรพ์ย่อมเกิดขึ้นแน่นอน ก่อนที่จะเป็นนายพรานมืออาชีพ ก็ต้องเป็นพรานใหม่ซะก่อน พรานบุญชัย เป็นนายพรานมืออาชีพ หลานชายวัย 17 คือนาย ซึ่งเป็นนายพรานฝึกหัด และเพื่อนของนายก็คือยศ พรานฝึกหัดเช่นเดียวกัน นายเคยเข้าป่าล่าสัตว์กับลุงของตนมาแล้ว2 ครั้ง วิชาอาคมก็พอมีติดตัวบ้าง ส่วนยศ นี่คือการออกล่าสัตว์ป่าในครั้งแรกของเขา ทั้งสามมุ่งหน้าเดินเข้าสู่ป่าดงดิบ หลังจากอาหารเช้าได้ผ่านพ้นไปแล้ว ระหว่างทางที่ทั้งสามเดินเข้าไปในป่า ก็บังเอิญมีนายพรานที่แบกสัตว์ป่าออกมาบ้าง ถึงป่าจะกว้างใหญ่ แต่เส้นทางที่นายพรานใช้สัญจรผ่านจะมีอยู่สองเส้นทาง ที่พวกนายพรานเดินเข้าออกอยู่เป็นประจำ จนเป็นร่องรอยการเดินเล็กๆ แต่หากเข้าไปในป่าลึกแล้ว เส้นทางประจำก็จะหายไป ป่าที่กว้างใหญ่ นายพรานจะต้องหาต้นไม้เหมาะๆ ซึ่งจะต้องเป็นต้นไม้ที่สูงใหญ่ ซึ่งนั่นมันก็ไม่ใช่เรื่องยาก เพราะมีอยู่มากมายอยู่แล้วในป่า แต่จะต้องเลือกต้นที่แข็งแรง และมีกิ่งก้านสาขาเยอะหน่อย ห้างที่ผูกจะได้ไม่เล็กจนเกินไป และจะต้องผูกห้างให้สูงกว่างวงช้างจะชูถึง ทุกคืบทุกศอกที่เดินเข้าไปในป่านั้น หูตาจะต้องคอยฟังและคอยดู สัตว์ต่างๆไปด้วย ใช่ว่าจะเดินคุยกันอย่างสนุกสนานได้ เพราะนอกจากจะต้องคอยระวังช้างระวังเสือแล้ว เผลอๆอาจจะได้ยิงสัตว์ป่าในระหว่างทางก็ได้ อีกไม่นานก็จะถึงเขตป่าลึกแล้ว ขอให้ทุกคนมีสติและระวังให้มาก เสียงพรานบุญชัย ทุกคนย่องเดินอย่างระมัดระวังที่สุด มองซ้ายทีขวาที มองข้างหลังที ถือปืนในท่าเตรียมยิงไว้ตลอดเวลา เอาเฮ้ย เสียงยศสบถออกมาเบาๆ หลังจากที่เขาเพิ่งเห็นงูนั้นเลื้อยหนีไป เพราะเขาย่องเดินเข้าไปใกล้ยังไม่ทันได้ระวัง ระหว่างที่เดินอยู่ เสียงลิงป่าเสียงนกก็ร้องอยู่เป็นระยะ และอีกสัตว์ที่ไม่ทราบชนิด เพราะพื้นที่ป่าลึกนี้คือบ้านของพวกสัตว์ป่า สัตว์ป่ามีสิทธิ์จะร้องจะทำอะไรก็ได้ตามอำเภอใจของพวกมัน แต่คนที่บุกรุกเข้าไปนี่สิ จะต้องใช้ความระมัดระวังกันเป็นพิเศษ เพราะพวกเขากำลังจะบุกรุกบ้านของพวกสัตว์ป่า ทั้งสามเดินกันมาเรื่อยๆ จนพบกับกลุ่มกล้วยป่าหลายๆต้นที่เกิดเป็นกลุ่ม อยู่บริเวณเนินดินขนาดใหญ่ ต้นกล้วยป่ากลุ่มนี้ไม่ค่อยเจริญเติบโตดีนัก เพราะต้นไม้ในป่าทั้งรกทั้งครึ้มไปหมด สูงใหญ่บดบังแสงแดดจนเกือบทั้งวัน คงมีเพียงบางเวลาเท่านั้น และคงไม่กี่ชั่วโมงในหนึ่งวัน ที่ต้นกล้วยจะได้รับแสงแดด และได้รับการสังเคราะห์แสง เพื่อให้พวกมันได้เจริญเติบโตต่อไปได้ ต้นกล้วยจึงต้นผอมลำต้นเล็ก แต่พวกมันก็ไม่โชคร้ายจนเกินไป ภายใต้การต่อสู้เพื่อให้พวกมันได้รับแสงแดด โดยการพยายามมีชีวิตอยู่ต่อไป จึงทำให้ต้นกล้วยป่า ต้นเล็กๆกลุ่มนี้ ในบางต้นนั้นมีหัวปลี บางต้นก็มีลูกที่ออกมาจนสุก จนพวกต้นกล้วยนั้นสามารถทำประโยชน์ ให้กับนกที่มาจิกกินผลของมัน หลงเหลืออยู่เพียงบางลูกที่เป็นประโยชน์ ให้กับทั้งสามนายพรานได้กัดกิน ความหวานของกล้วยป่าที่สุกแล้ว มันทำให้ทั้งสามนายพรานได้รับน้ำตาลเพื่อเพิ่มพลังได้ดีเลยทีเดียว กินกล้วยป่าเพิ่มน้ำตาลจากธรรมชาติเข้าไปแล้ว จึงนั่งพักกินอาหารเที่ยงกัน ซึ่งอาหารเที่ยงก็เป็นเนื้อแดดเดียวที่ย่างมาจากบ้าน พร้อมกับข้าวสุก อาหารเพียงอย่างเดียว เมื่อกินกลางป่าช่างอร่อยอร่อยยิ่งนัก ทั้งสามนายพรานเมื่อกินอิ่มดีแล้ว จึงออกเดินทางกันต่อ หากจะหาโป่งดินเพื่อผูกห้างล่าสัตว์ ก็ต้องเดินไปอีกไกล จนเกือบมืด และบริเวณดินโป่งนั้น ส่วนใหญ่แล้วนายพรานคนอื่นๆ มักจะจับจองกันไปแล้ว พรานบุญชัยจึงเดินให้ห่างจากพื้นที่ที่กินข้าวไปสักหน่อย แล้วค่อยเตรียมหาที่เหมาะๆสำหรับผูกห้าง วันนี้พรานบุญชัยจะต้องหาต้นไม้ที่สูง และแผ่กิ่งก้านสาขาออกไปเยอะหน่อย เพราะต้องทำห้างให้มีขนาดใหญ่ ให้เพียงพอต่อการนั่งถึง3 คน สัตว์ป่านั้นหูตาไวยิ่งนัก ยังไม่ทันที่ทั้งสามนายพรานจะมองเห็นพวกมัน แต่พวกมันก็เผ่นหนีไปกันก่อน พรานบุญชัยเห็นรอยไก่ป่าคุ้ยเขี่ยหากิน ในบริเวณที่ไม่รกมากนัก เพราะบริเวณนั้นมีต้นไม้ค่อนข้างบาง และไม่มีหญ้าเกิด ส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะดินที่โล่ง และรอยตีนไก่ และร่องรอยคุ้ยเขี่ยนั้น ก็มีอยู่มากมาย พรานบุญชัยจึงชวนพรานฝึกหัดทั้งสอง เดินหาตัดลำไม้ไผ่มาทำกับดักไก่ป่า พวกเขาจะทำกับดักทิ้งไว้ ในตอนขากลับจึงค่อยออกมาดู ทั้งสามเดินหาต้นไผ่ในป่าได้ไม่ยากนัก เพราะต้นไผ่ป่าจะเกิดในบริเวณที่ต้นไม้นั้นไม่รกทึบ ซึ่งก็เป็นบริเวณที่เจอร่องรอยของไก่ป่านั่นเอง พรานบุญชัย นัยและยศ ทำกับดักไก่ป่าจากไม้ไผ่ และเชือกเส้นเล็กที่ทำจากใยมะพร้าวนำมาผูก สีจะกลมกลืนกับดินได้เป็นอย่างดี ทั้งสาม ทำกับดักไก่ป่าไว้3 จุดโดยไม่ห่างกันมากนัก เวลาในตอนนั้นก็บ่ายแก่ๆแล้ว พรานบุญชัย จึงพาทั้งสามเดินเข้าสู่บริเวณป่ารก ซึ่งต้องเดินไปอีกไม่ไกลมาก พวกเขาเดินกันมาเรื่อยๆ ก็เจอกับกลุ่มของต้นจันทร์ ต้นจันทร์จะเกิดรวมกันอยู่หลายต้นในบริเวณนั้น และมีอยู่หนึ่งต้นที่ต้นสูงและกิ่งก้านแผ่สาขาออกมา มองดูแล้วเหมาะมากแก่การผูกห้าง เพื่อล่าสัตว์ในค่ำคืนนี้ ทั้งสามแบ่งหน้าที่กันเดินหาต้นไม้ขนาดเหมาะๆ เพื่อมาทำห้าง ยศทำหน้าที่หาไม้ที่เล็กและแข็งแรง เอามาผูกกับเชือกกาบมะพร้าวเพื่อทำบันได เชือกกาบมะพร้าวทำมาจากใยมะพร้าว ซึ่งมีลักษณะแข็งแรงและทนทาน ส่วนนัยและพรานบุญชัย เดินตัดไม้ขนาดใกล้เคียงกันหลายๆท่อน เพื่อเอามาผูกห้าง เวลาผ่านไปเกือบ2 ชั่วโมง ห้างที่ใช้นั่งล่าสัตว์ และบันไดสำหรับไต่ขึ้นห้างก็เสร็จเรียบร้อย ท้องก็เริ่มหิว เพราะเวลาในตอนนั้นก็5 โมงเย็นแล้ว พรานบุญชัยจึงเดินให้ห่างจากบริเวณที่ผูกห้างให้มาก เพื่อหุงข้าวกินเป็นอาหารเย็น นำไม้ไผ่ที่ตัดได้มาในระหว่างทางเอามาหุงข้าว ทำเหมือนการเผาข้าวหลาม แต่เฉาะเปลือกนอกของลำไม้ไผ่ออก ให้บางลง เพราะข้าวจะได้สุกไวขึ้น เมื่อข้าวสุกดี ก็กินกับเนื้อแดดเดียวที่ยังมีเหลืออยู่ ทั้งสามกินอาหารเย็นกันอย่างเอร็ดอร่อย ก่อนที่จะดับกองไฟไป แล้วเดินมาขึ้นห้าง ซึ่งตอนนั้นก็เริ่มจะมืดแล้ว เสียงแมลงต่างๆ ร้องลับกันจนหนวกหูแล้ว ทั้งสามจึงรีบปีนขึ้นไปนั่งบนห้างกัน อุปกรณ์การขึ้นนั่งบนห้าง ก็มีปืนพร้อมลูก และกระบอกไม้ไผ่ ซึ่งทั้งสามได้เตรียมใส่ย่ามไว้เรียบร้อยแล้ว กระบอกไม้ไผ่เอาไว้ฉี่ใส่ แล้วนำใบไม้มาปิดให้มิดชิด เพื่อไม่ให้สัตว์ป่านั้นได้กลิ่น เมื่อขึ้นนั่งบนห้างแล้ว ก็เป็นอันรู้กันว่าจะไม่พูดคุยกันให้มากหากไม่จำเป็นจริงๆ ขึ้นนั่งบนห้างได้ไม่ทันไร เพิ่งจะมืดก็เท่านั้น ทั้งสามก็เห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มเดินมาแต่ไกล มองดูไกลๆก็รู้แล้วว่านั่นมันร่างของมนุษย์ พอคนนั้นเดินเข้ามาใกล้เรื่อยๆ ก็เริ่มเห็นชัดในความมืดว่าเป็นนายพราน เพราะเขาถือปืนมาด้วย ยศสะกิดนายเบาๆให้ดูนายพรานคนนั้น ในขณะที่เขากำลังเดินเข้ามาใกล้ห้าง นายเอามือมาจุที่ปาก แล้วส่ายหัวเบาๆ ก็เป็นอันรู้กันว่าไม่ต้องทักและไม่ต้องถามอะไร ในขณะที่ชายนายพรานคนนั้นจะเดินผ่าน เขาได้หยุดชะงักชั่วครู่ และเงยหน้าขึ้นมามองทั้งสาม ไม่นาน ชายนายพรานคนนั้นก็บ่นพึมพำอะไรบางอย่าง แล้วก็เดินจากไป อันที่จริงแล้วในป่าดงดิบกลางค่ำกลางคืน ที่เราเห็นเดินผ่านในตอนหัวค่ำอาจจะเป็นคนหรืออาจจะไม่ใช่คนก็ได้ ย่อมไม่มีผู้ใดรู้ เพราะถึงจะไม่คุ้นหน้าหรือไม่รู้จัก ก็อาจจะเป็นนายพรานหมู่บ้านอื่น หรือไม่ก็อาจจะเป็นวิญญาณของพวกนายพราน ที่ตายไปแล้วก็อาจเป็นได้ มาเดินผ่านห้างเราตั้งแต่หัวค่ำแบบนี้ สัตว์ป่าคงหนีเตลิดไปหมดแล้ว เสียงบ่นพึมพำเบาๆของนายพรานบุญชัยพยักหน้า แต่ไม่ได้พูดอะไรออกมา ดึกมาหน่อย เสียงนกฮูกก็ร้องบ้าง เสียงนกตบยุงก็ร้องบ้าง เสียงลิงป่านั้นได้ยินเพียงแค่ตอนหัวค่ำดึกมาหน่อยก็เงียบ เพราะคงหลับบนต้นไม้กันไปแล้ว แต่ที่ไม่หลับไม่นอนกันเลย นั่นก็คือแมลง แต่พวกแมลงนี้ก็แปลก พอหยุดมันก็หยุดพร้อมกัน พอส่งเสียงร้องก็ส่งเสียงร้องพร้อมกันจนดังระงมไปทั่วป่า อากาศในป่าก็เย็นลงมาก คนที่นั่งอยู่บนห้างหากไม่เตรียมเสื้อแขนยาวมาด้วย จะต้องนั่งปากสั่นอยู่ทั้งคืนแน่ อากาศกลางคืนก็เย็นยะเยือกแล้ว สายลมที่พัดมาในแต่ละที ยิ่งทวีคูณความหนาวเข้าไปอีก เหตุผลนี้ พวกที่เข้าป่า หากพวกเขาไม่ล่าสัตว์จึงจุดไฟเพื่อให้ความอบอุ่นกัน แต่คนที่จะรอยิงสัตว์ป่า ย่อมทำอย่างนั้นไม่ได้ เว้นแต่ พวกเขาจะได้สัตว์ป่าที่ยิงไปก่อนหน้านั้นแล้ว ทั้งสองคนนั่งเฝ้าไปก่อนนะ ลุงขอนอนพักเอาแรงก่อน เสียงพรานบุญชัยเอ่ยขึ้นเพียงเบาๆ ทั้งสองพยักหน้ารับ ห้างที่นั่งอยู่สามคน พรานบุญชัยสามารถนอนคูเข่าได้ นั่นก็ถือเป็นห้างที่ใหญ่มากแล้ว แล้วทั้งสองนายกับยศ ก็นั่งฟังเสียงนกเสียงแมลงกันต่อ ทั้งสองนั่งกันอยู่นาน ขยับตัวก็ไม่กล้า นานนานทีถึงจะยอมขยับตัวกัน เพราะกลัวสัตว์ป่าจะได้ยินและแตกตื่นไปหมด นั่งกันอยู่นานจนเหน็บเริ่มจะกินขาแล้ว ทั้งสองก็เห็นเก้งป่าหนึ่งตัว เดินเข้ามาในบริเวณใกล้ต้นจันทร์ ลูกจันทร์ที่ล่วงหล่นลงไป เหมือนว่าเก้งกำลังจะเข้ามากิน แต่เหมือนเก้งตัวนั้นมันสัมผัสได้กับอะไรบางอย่าง มันจึงหยุดชะงัก ถึงจะมืดก็ยังพอมองเห็น เพราะเก้งป่าตัวนั้นมันอยู่ไม่ไกลมากนัก อยู่ใต้ต้นจันทร์ที่ถัดออกไปเพียงสองต้นใหญ่เท่านั้น เหมือนมันลังเลที่จะเดินเข้ามากินลูกจันทร์ แต่แล้ว เก้งตัวนั้นมันก็ตัดสินใจเดินมากินลูกจันทร์ เมื่อเห็นว่าปลอดภัย จึงกินลูกจันทร์อย่างเพลิดเพลิน พรานบุญชัยด้วยความเป็นนายพรานมืออาชีพ เสียงสัตว์ป่าที่เดินเข้ามาในรัศมีที่ไม่ไกลมาก หูก็ได้ยินแล้ว จนต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมา แต่ด้วยความที่พรานบุญชัยอยากเห็นฝีมือของสองหนุ่ม จึงแกล้งหลับต่อ ในส่งสัญญาณว่าตนนั้นเป็นคนยิงก่อน เพราะถ้าหากพลาดยศจะต้องยิงซ้ำ แต่เนื่องจากนายและยศ หันหน้าอยู่ฝั่งตรงข้ามกับเก้งที่ยืนอยู่ นายจึงค่อยๆขยับตัว เพื่อเล็งปืนไปให้ถนัดขึ้น เสียงไม้ที่ขยับเพียงเบาๆเท่านั้น เก้งป่าที่มันระวังตัวอยู่แล้ว ก็วิ่งหนีกระเจิดกระเจิงไป เสียงเก้งที่วิ่งหนีไป พรานบุญชัยจึงลุกขึ้นมา กระซิบบอกสองหนุ่มว่า ข้าได้ยินเสียงสัตว์เดินเข้ามาตั้งแต่แรกแล้ว แต่อยากดูฝีมือของพวกเองทั้งสอง ได้แต่นอนลุ้นหัวใจเต้นตึกตักว่าจะยิงได้หรือไม่ จะบอกให้นะว่า การจะเป็นนายพรานมืออาชีพ พวกเองทั้งสองจะต้องยิงปืนให้ได้ ไม่ว่าจะเหวี่ยงตัวมากน้อยแค่ไหนก็ตาม โดยที่ไม่ต้องขยับตัวเปลี่ยนท่า ดีนะที่ยังไม่ลั่นไกออกไป เพราะสัตว์ป่าจะแตกตื่นไปก่อน คืนนี้ก็ยังมีโอกาสอยู่ อดทนนั่งรอกันต่อไปนะสองหนุ่ม สู้ๆนะ พูดจบ พรานบุญชัยก็ค่อยๆล้มตัวลงไปนอนเบาๆ โปรดติดตามตอนต่อไป